ทำไมต้องยื่นขอล้มละลายตัวเองก็ในเมื่อบัญชีเป็นอย่างนี้ศาลล้มละลายกลางจะพิจารณาอย่างไรเราจะต่อสายไปที่
ศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์นะคะ อุรพีพัฒนพงศ์นะคะเป็นอดีตประธานบริษัท Baker and McKenzie ค่ะ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายภาษี
โอเคสักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณคุณกิติพงศ์
อืม คุณกิติพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกิติพงศ์คะ
สวัสดีครับคุณกิติพงศ์ฮะ
สวัสดีคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฟันธงตรงประเด็นหยิบเอาบัญชีของ JKN มาดูยิ่งดูก็ยิ่งแปลกใจสินทรัพย์ก็ดี
อ่า
รายได้ก็ดี
ทุน
ทุนชำระแล้วส่วนของผู้ถือหุ้นทุกอย่างดีหมด
สวย
แต่ทำไมยื่นขอล้มละลายตัวเองถ้ายื่นขอล้มละลายตัวเองบน
ครับ
บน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 บัญชีที่ดูดีอย่างนี้ศาลจะรับไหมอธิบายสักนิดสิครับ
คืออย่างนี้ครับกฎหมายล้มละลายเรื่องการฟื้นฟูกิจการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยต้องลูกหนี้ต้องมีเขาเรียกว่าหนี้สินล้นพ้นตัวก่อนก็คือว่า
ครับ
อยู่ในภาวะล้มละลายนะครับแต่เมื่อ
ค่ะ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยมีการแก้ไข เรื่องการยื่นฟื้นฟูกิจการว่าถ้าลูกหนี้มีปัญหาเรื่องไม่สามารถชำระหนี้ได้
ครับ
นะครับหรือว่าเรียกว่า unable to pay เนี่ย
ครับ
ก็สามารถยื่นฟื้นฟูกิจการได้ครับเพราะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเป็นการความเข้าใจหลายคนบอกเฮ้ยเอ้ายังทำไมงบดุลดีอะไรดีเนี่ยทำไมไปฟื้นฟูได้
ครับอืมแต่ประเด็นที่น่าสนใจ
หรืองบการเงิน ใช่ไหมฮะเราก็จะบอกเขามีสินทรัพย์ที่ดี
ว่า ครับ
แล้วก็เพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการชำระหนี้นะครับ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่สำคัญคือว่าเจ้าหนี้ต้องเห็นชอบด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าไปยื่นแล้วแน่นอนนะครับถ้ายื่นแล้วเนี่ยศาลมีคำสั่ง ที่จะรับไว้พิจารณาเนี่ยนะครับก็จะเกิดเรียกว่าสภาวะพักการชำระหนี้
ครับ
ก็หมายความว่า เจ้าหนี้ตั๋วเงินก็ดีเจ้าหนี้หุ้นกู้ก็ดียังฟ้อง เจเคเอ็น
เรียก
ไม่ได้
อืม
นะครับเรียกว่า automatic stay ตามกฎหมายนะซึ่งก็หมายความว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเผอิญขึ้นกลับจากต่างประเทศก็อ่านข่าว
ครับ ครับ ครับ
จากจากจากสรุปเนี่ยว่าเอ๊ะเขายื่นไปเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีเจ้าหนี้จะลุมฟ้องเขาหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจยื่นโดยหวังว่าจะไปเจรจากับเจ้าหนี้ให้เห็นชอบกับแผนฟื้นฟูกิจการ
ครับ
ซึ่งซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยผู้ทำแผนคือตัวลูกหนี้เอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่า แผนเนี่ยเขาต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าหนี้ซึ่งมีหลายกลุ่มด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือเจ้าหนี้เกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
จะต้อง ลงมติอย่างน้อยสองในสามของกึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ที่ที่จะอนุมัติแผนฟื้นฟูครับอันนี้คือคือหลายคนก็คงงงแต่ว่าอันนี้เป็นการแก้ไขกฎหมายเมื่อสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
ครับ ครับ โอเค โอเคก็เข้าใจได้นะ แก้กฎหมายล้มละลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนี้สินไม่ล้นพ้นตัวแต่ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ก็สามารถยื่น
ขอยื่น
ใช่ครับ
ขอฟื้นฟูกิจการได้ไอ้ตรงนี้ก็เข้าใจ แต่แต่อีกมุมหนึ่งถ้าบัญชีมันดูดีดีและบัญชีก็มีกำไรมาตลอด
ครับ
ค่ะ
อยู่ๆอยู่ๆจะฟรีดหนี้อยู่ๆจะไม่ขอจ่ายหนี้อยู่ๆจะอาศัย เงื่อนไขทางกฎหมายมามามาคุ้มครองตัวเองจะไม่จ่ายหนี้ไอ้อย่างนี้มันจะเป็นช่องว่างอะไรหรือเปล่า
อืม
อ่าจริงอย่างนี้ครับจริงๆอย่างที่ผมเรียนว่าศาลต้องดูนะครับ
ครับ
ว่าคือจริงๆจากงบดุลเนี่ยอาจจะไม่มีกระแสเงินสดเลย
ห้า
นะฮะสังเกตได้ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเป็นจำนวนมาก
ครับ
นะฮะไม่ต่าง
สินทรัพย์ที่ไม่มี
ไม่มีตัว
กับบริษัทอื่น
ตัวตนอืมอืม
ตน อืม
เช่นเช่นสิทธิการประกวดนางงามจักรวาลอย่างเงี้ยที่เขา
อ๋อ
อ๋อ
ไปซื้อมา
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เออเออ
ลิขสิทธิ์ต่างๆอืม
จากค่าสิทธิต่างๆที่เขาได้มาหนังภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีเป็นแคชไม่มีไม่มีเป็นเงินสดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่างบดุลของบริษัทเนี่ยกระแสเงินสดจะน้อยมาก
ครับ
นะครับไอการกำไรที่ก็กำไรทางบัญชี
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีรายได้อื่นๆสิทธิอื่นๆและที่ผมก็ไม่ได้วิเคราะห์ละเอียดนะครับแต่ว่า
ครับ
อันนี้คือที่สิ่งที่ศาลจะต้องดู
โอเค
นะครับถ้าสมมติว่าบริษัทมีเงินสดเต็มไปหมดเนี่ย
ครับ
แน่นอนนะศาลคงไม่ให้หรอกเพราะว่าคุณต้องเอาเงินสดมาชำระหนี้แ
ครับ ครับ
อืม
ต่ว่าอันนี้อันนี้พอไปไปดูงบดุลที่ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นนะครับว่า เขามีช่องทางการฟื้นฟูแต่วันนี้เขามีปัญหาเรื่องการชำระหนี้เพราะกระแสเงินสดไม่พอเพราะว่าเจ้าหนี้ต่างๆเนี่ยจะครบกำหนดสมมติว่าหุ้นกู้นะครับจะครบกำหนดพร้อมกันทีหนึ่งสมมติว่าหมื่นอ่าหมื่นล้านมีเงินอยู่แค่สองร้อยล้านเองไงก็ชำระไม่ได้อยู่ดี
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยบอกว่าเออ ผมเนี่ยมีช่องทางแต่ยังไงก็ตามนี่นะครับ JKN นะฮะลูกหนี้ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ครับแต่ถ้าเขายื่นเพื่อจะเรียกอะไรนะฮะ buy time ก็คือ
ครับ
ซื้อเวลา
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นก็ก็อาจจะซื้อเวลาได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าพอศาลรับคำร้องฟังปุ๊บเนี่ยนะฮะก็หมายความว่าเกิดเขาเรียกว่าสภาวะการพักชำระหนี้
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ใดๆก็ฟ้องเขาไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ประมาณนี้ครับ
เรื่องนี้ให้บทเรียนแก่ประชาชนที่จะทำอะไรกับทาง JKN ว่า จะไปดูแค่บัญชีแล้วมีกำไรอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูว่ากำไรที่ปรากฏอยู่ในบัญชีมีตัวเงินเข้ามาจริงๆหรือไม่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับรายได้เป็นยังไงกระแสเงินสดเป็นยังไง อันนี้คือตัวใหญ่ของบริษัทจดทะเบียนครับ
แล้วชาว แล้วชาวบ้านจะรู้ได้อย่างไรครับสมมติสมมติสมมติ JKN เขาจะกู้เงินประชาชนเขาจะใช้เงินชาวบ้านเขาก็ออกหุ้นกู้แล้วก็มาขายประชาชนแล้วเขาก็เอาบัญชีการเงินเข้ามาโชว์ประชาชนที่จะซื้อหุ้นกู้ ก็ดูบัญชีก็ดูดีนี่
อืม
โอเคนี่แล้วก็ตัดสินใจหลวมตัวซื้อหุ้นกู้ JKN ไปแล้วก็มีปัญหา ไอ้อย่างเงี้ยชาวบ้านเขาจะเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าบริษัทนี้มันกลวงอะ
คือ คือจริงๆ
ค่ะ ต้อง
จริงๆเนี่ยต้องดูกระแสเงินสดในงบการเงินนะครับคุณคุณดนัยครับ
ดูกระแส
ดูกระแส
งบการเงินจะมี
เงินสด
เงินสด
ว่ากระแสเงินสด
ในงบการเงินอืม
ใช่ครับแคช ใช่ครับมันจะมีปรากฏว่าเป็นเงินสดหรือเป็นสินทรัพย์ ที่คือคือเงินสดเนี่ยเป็นสินทรัพย์อันหนึ่งของบริษัทอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากระแสเงินสดมีเงินเยอะเท่าไหร่นะถ้าบริษัทดีๆท่านไปดูสิครับ
ครับ ครับ ครับ
จะมีกระแสเงินสดเยอะมากเลย
ครับ
นะฮะบริษัทที่มีรายได้อย่างบริษัท
ครับ
โทรคมนาคมที่มีลูกหนี้ที่มีที่มีลูกค้าเยอะๆครับ
ครับ ครับ
พวกขายปลีกขายส่งเนี่ยกระแสเงินสดเขาจะเยอะแล้วเขาก็จะหมุนเวียนเอาไปชำระหนี้ชำระเนื้ออะไรกัน
ครับ ไอ้ตอนนี้เข้าใจ
อันนี้อันนั้นก็ต้องต้องดูความดุลนะฮะ
อันนี้เข้าใจคุณกิติพงศ์อย่างพวกเรา อย่างพวกเราเราก็เข้าใจเราก็สามารถดูกระแสเงินสดในงบการเงินของ
ชาวบ้าน
JKN ได้ แต่พี่ป้าน้าอาทั้งหลายข้าข้าราชการแก่ๆเกษียณทั้งหลาย
แต่
อันนี้
เออ
เขาถอนเงินแบงก์มาซื้อหุ้นกู้จาก JKN จะให้พี่ป้าน้าอาเหล่านั้น
ต้องไปศึกษาขนาดไหน
ต้องต้องต้องศึกษาถึงขนาดดูบัญชี
<laughs> ไปดูงบดุล
แล้วก็ส่องไปที่กระแสเงินสด แล้วส่องรายการไหนส่องบรรทัดไหน คำถามก็คือแล้วจะมีอะไรคุ้มครองประชาชนบ้างมีอะไร
ไม่ อันนี้
เออ
คุ้มครองประชาชนได้บ้าง
อันนี้อันนี้อย่างที่ผมเรียนครับปกติคุณนายทราบใช่ไหมครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรใช้ความระมัดระวัง
ห้า ห้า
ใช่ค่ะเขา
ห้า
กลตก็เตือน
บอกกันอยู่เสมอ
ห้า
อืม
ห้า
คือคือผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องสอบถามคนที่เป็นที่ปรึกษาการเงินเป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็ต้องถามพรรคพวกที่มีความรู้ครับ
ครับ
คือไอ้ไอ้อย่างที่ผมเรียนอ่ะในอดีตจำได้ไหมครับว่ามีเคสหลายเคสที่เป็นเรตติ้งดีก็ปรากฏว่ามีการฉ้อฉลทางบัญชีอย่างเงี้ย
ห้า ครับครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ก็ความยากก็ต้องหน่วยงานรัฐก็ไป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 
ครับ ครับ
ว่ากล่าวกันแต่ว่า
ครับครับ
อย่างกระแสเงินสดเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนแหละครับว่า
ครับ
เวลาดูการออกหุ้นกู้ของบริษัท ต่างๆนะเพราะว่าธนาคารแล้วเขาปล่อยกู้เนี่ยเขาดูสองอย่างนะเขาดูหลักประกันแล้วเขาก็ดูเนี่ยกระแสเงินสดที่เข้ามาในบริษัทนะครับ
ครับ โอเคสุดท้ายเลยคุณกิติพงศ์ถ้าจะออกหุ้นกู้ ล้วงเงินในกระเป๋าของประชาชนเนี่ยคนจะออกหุ้นกู้ต้องไปขออนุญาตหน่วยงานไหนบ้างครับ
ใช่ครับต้องไปขอกลตครับ
กลต
นะฮะขอกล
โอเค
กรต
ตใช่ครับ
ถ้าพูดถึงกลต
กรต
ใช่ครับ
ก็ดีถ้าพูดถึงกลตก็ดีแสดงว่ากลตเป็นผู้อนุมัติการออกหุ้นกู้ขายชาวบ้านถูกไหมถูกไหม
ใช่ครับก็คือก็ก็ดูจากงบการเงินดูจากอะไรแต่ว่าคือกลตคือจริงๆเนี่ยมันมีที่สารการเงินด้วยนะครับแล้วก็จะต้องเป็นคนทำข้อมูลต่างๆนะกลตก็
ครับ โอเค
ค่ะ
ดูจากข้อมูลที่ยื่นครับ
โอเค
แต่คนอนุมัติคือกรต
โอเค ดังนั้นคนอนุมัติดังนั้นกลตควรมีภาระในการคุ้มครองประชาชนผู้ซื้อหุ้นกู้ด้วยหรือไม่ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้ากลตดูจากเอกสารที่ยื่นครบถ้วนนะครับกลตก็ยื่นเอกสารเมื่อเอกสารมันมันอะไรนะฮะมันปลอมอ่ามันปลอมบัญชีอย่างเงี้ยกลตอาจจะไม่รู้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะรู้ก็
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะหลังจากมีเกณฑ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
การยื่นงบดูอย่างเงี้ยครับคุณวินัย
ฮ่าฮ่าฮ่า
การยื่นงบมันยื่นงบบางทียื่นงบ quarter ยื่นงบขึ้นปีเนี่ยไอตอนยื่น
ค่ะ
ครับ
งบอ่ะสมมติว่าผมยื่นเอาปี องพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ผมยื่นอ๋อมีเงินสดอยู่พอวัน
มันเลยอ๋อ
อืม
ที่สองมันเอาเงินสดออกแล้วอะฮะ
อืมอืมอืมโอเค
อืม
นึกออกไหมฮะแล้วเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลย
โอเค
ตรวจสอบยากเหมือนกันอืม
โอเคได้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  กราบขอบคุณมากครับคุณกิติพงศ์เข้าใจว่ากำลังจะขึ้นเครื่องไปต่างประเทศขอบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ขอบพระคุณ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณ
ไม่ใช่ครับ
ขอบพระคุณนะคะได้เท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณฮะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์นะคะอุรพีพัฒนพงศ์ค่ะเป็นอดีตประธานบริษัท Baker and McKenzie ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายภาษี
ผมว่าบรรทัดสุดท้ายของบทสนทนา
คือ
ที่ดีที่สุดแล้วก็ถึงใจที่สุดก็คือถ้าเช่นนั้น มีกลตไว้ทำไม
อุ้ยตาย
เอ้า
ถามใคร ถามกลตใช่ไหมหรือว่าถาม
เอ้า ถามใครก็ไม่ทราบ
เออถามใครเนี่ยงง
เอากันอย่างนี้ <laughs> คุณกิติพงศ์บอกว่าต่อไปนี้ใครจะทำอะไร กับ JKN หรือบริษัทไหนก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาจะเอาหุ้นกู้มาขายและถ้าจะซื้อหุ้นกู้ของบริษัทนั้นๆดูแค่บัญชีการเงินเฉยๆชั้นเดียวชั้นเดียวไม่ได้ต้องดูต้องส่องลึกต้องวิเคราะห์ถึงกระแสเงินสดหมุนเวียนที่ปรากฏอยู่ในบัญชีถามว่าพี่ป้าน้าอาถอนเงินแบงก์มาซื้อ
อืม จะไปดูไหม
จะรู้ไหม
พี่นายมันก็ดูยากนะวันนี้ไปดูมันมีในบัญชีอ่ะ
จะรู้ไหม จะรู้ไหมจะรู้ไหมจะรู้ไหมขณะเดียวกันเมื่อผมถามว่าเวลาจะออกหุ้นกู้ขายล้วงเงินในกระเป๋าชาวบ้านเนี่ยต้องขอใครใครเป็นคนอนุญาตคำตอบก็คือกลต
อืม ไม่รู้ กลต
เราจึงสรุปว่าถ้าเช่นนั้นกลต
ช่วยดูให้หน่อย
กลไกของรัฐกลไกของรัฐช่วยคุ้มครองประชาชนหน่อยได้ไหม
ช่วยดูให้หน่อย
ดูอะไรต่อมีอะไรสังเคราะห์แทนประชาชนหน่อยได้ไหม
เออกลั่นกรองให้หน่อยตรวจสอบให้หน่อย
คำตอบก็คือประชาชนกลตเขาก็จะพิจารณาตามรายงานของที่ปรึกษาทางการเงิน
ที่ส่งมาซึ่งมันต้องสวยอยู่แล้วเพราะเขาจะขออนุมัติอ่ะที่ปรึกษาการเงินเขาไม่ทำบัญชีไม่สวยอยู่แล้วถูกไหม
ที่ปรึกษาทางการเงินก็มันเป็นอาชีพของเขาอะ
เออบัญชีก็ต้องสวยดูดีน่าลงทุน
อาชีพเอาหุ้นเข้าตลาดอาอาชีพเอ่อเอาหุ้นกู้ไปขายประชาชนเอา
ตัวเลขต้องสวยต้องดูดีมีความมั่นใจ
ก็นี่ไงผมถึงได้บอกว่าถ้าผมเป็นประชาชนผมย่อมมีสิทธิ์ตั้งคำถามใช่ไหม
ตั้งได้แต่คำตอบไม่มี
ถ้าผมถ้าผมเป็นเหยื่อ JKN ผมหลวมตัวถอนเงินจากแบงก์มาสักล้านสองล้านเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิตแล้วก็ไปซื้อหุ้นกู้
เงินเก็บทั้งชีวิต
JKN แล้วเกิดปัญหาทำนองเนี้ย
ฝากความหวัง
บนความเชื่อผ่านการพิจารณาผ่านการอนุมัติผ่านการอนุญาตของกลตแล้วและถ้าเกิดอย่างเนี้ย
กลต กลตจะช่วยอะไรได้
ผมย่อมมีสิทธิ์ที่ตั้งคำถามว่ามีกลตไว้ทำไมได้ไหม
ก็ตั้งคำถามได้แต่คำตอบจะมีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แค่นั้นแหละ
อะไรวะ
ทำไมลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงไว้เยอะป่ะเนี่ยพูดเหมือนลงไว้เยอะป่ะเนี่ย
พักสักครู่ ไม่ซื้อแล้วครับไม่มีเงิน
อ๋อไม่มีเงินอ่ะ